เฮ้ยเบอร์สองอ่ะสองกับสี่
เอาละค่ะ
ทุกคนนะคะ เข้าสู่บังเกอร์หลุมหลบภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาล่ะ ช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะ สาม หนึ่ง
ลูก ลูก ลูกรักคุณแม่ใหญ่นะลูกอ่ะลูกทำไมลูกไม่กอดกันกับหลานล่ะลูก
หลานอ่ะจะไปทางนี้ตลอดเลย
หลานจะเทตัวมาทางนี้ตลอด
ไหนผู้โชคดีออกมาสิยืนข้างหน้าสิยืนข้างหน้าสิอ่ะยืนข้างหน้าสิ
อานำไป ผู้
ขอกอดเน้นๆอีกสักที
เออขอดูหน่อย เออขอให้ความฝันเป็นความจริง เออ
อยากจะเข้าไปอยู่ประตูเดียวกับnichkhunหรือพีทก็ได้วะ
ไม่ได้เขาทำมาสี่ก็ต้องสี่
แต่ว่าสองคน
สงสารสองคนข้างหลังจังเลยเนาะ
เนาะดูนางรังเกียจด้วยแบบเจอหน้าหนูก็
เอ็นดูเนาะ นี่แต่สุชาติดีมากนะกอดคุณอาไม่กลัวเนื้ออาหลุดเลยอ่ะ อะไรนะ
ดูคนเดียวแม่
นึกว่าเป็นแม่ครับ
แม่
โอเคโอเคโอเค
ทีนี้ ก็สงสารเอ็นดูนางเนาะ
เพราะแต่ละคนก็มีความฝันของตัวเองฝ่าฟันกันเข้ามา
เออ
ฉะนั้น
เดี๋ยวนะอันนี้เขาได้กอดnichkhunแล้วอันนี้เขาได้กอดพีทแล้วให้เขาสลับกันกอดบ้างไหม
เอ
เอาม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 า
อ อ่ะหนูหนูอู้ตายแล้ว
ไม่สลับให้กู
นี่
ฉันจัดให้เต็มที่เลยนะเอาให้นางเต็มที่นะเออ
หน้าตาดีใจ หน้าตาดีใจมาก
พ่อพ่อหยุดเออ
อ๋อ
เออ จะมาขอแอบขอเบอร์โทรส่งโทรศัพท์ไม่ได้นะ
พ่อ
ทีนี้เหลือสองนางก็เอ็นดูเนาะเอ็นดูนางเนาะ
เขาก็มีความฝันของเขา
อยากจะกอดกับเขาบ้างไหมอ่ะ
เออ
อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อยาก
หนู
เราให้
กอดอยากกอดจริงเหรอครับ
เอาดิ
ถามให้แน่ใจก่อน
อยากกอดจริงป่ะ
เลือกแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
อ่ะจริงอ่ะหนูหนูมีความฝันอะไร
ก็อยากกอดnichkhunค่ะ
อ่ะ นางถามว่าน้องพีทด้วยได้ไหม
ด้วย
กอดnichkhunกับพีทด้วยได้ไหม
ให้ทั้งคู่ก็ได้อ่ะ
อ่ะ
หนูหนูมีของหนู
ให้สักแป๊บให้นางสักแป๊บ
หนูมีของมีค่าอะไรที่พอว่าจะให้อากับทั้งพี่ต้นหอมบ้าง ที่นำไปเออเข้าโรงรับจำนำแล้วพอจะมี สัก เออ
อ่ะอ่ะเราให้เราให้เราให้อ่ะให้ให้ให้
อ่า
สุชาติสุชาติมาทางนี้มาทีละคนก่อนใจเย็นนะคุณเอ้ย ทางนั้นก็โชคดี หนึ่งสองสามมา
พ่อ
เอา
อ่ะพอ
เดี๋ยว ให้นางสลับกันบ้างไหม
ฮะ สลับสลับสลับ
สลับสลับสลับเออ โอเค พอแล้วพอแล้วเออ เป็นยังไงคุณอา
อ่าเป็นยังไงนะ
สารภาพความรู้สึกไหม
ก็ ก็อย่างนี้ก็แล้วกันนะคะในเมื่อน้องมาแล้วก็ได้โอกาสดีๆที่จะได้ใกล้ชิดนะคะกับแบรนด์
ครับผม
Genius Duo นะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะทำตามความฝันของตัวเองนะคะตั้งใจแล้วก็ค่อยๆทำไปเหมือนอย่างที่พี่ๆทั้งสองคนได้ฝ่าฟันหลายๆอุปสรรคมาแล้วนะคะอาถ่ายรูป ถ่ายด้วยสิ อ้าวละค่ะโอเค
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสี่คนค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถึงเวลาลงก็ต้องลงนะอย่าพี่รีบพี่ไลนะคะอ่าเชิญค่ะ
อ่ะหนูจะลงดีๆหรือจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมา จับกุมลงไปนะคะลูกโอ้แต่ละ ขอให้ความฝันหนูสำเร็จนะคะหนูจ๋าลูกสาวลงทางนี้
เออ เออ
เออ